อ่าระวังเด้อคนที่เขามาป่วนน่ะคุกคุกแคกๆกันเด้อ ป้าบอกทุกครั้งนะคะว่าขอความดีคุ้มครองเรานะคะ จากคนไม่ดีและคิดไม่ดีกับเรานะคะ
กระดาษไอ้
ถ้าไพ่ให้ความดีเนี่ยบ่กล้าขอคำนี้เด้อ
ชู่ กระดาษ
เนาะเพิ่นสุ
สบอกให้
ที่ซื้อให้
เจ้าน่ะอึดทิชู
เอ่อเขาเรียกว่า <coughs> บางคนบอกว่าการให้อภัยเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี การให้อภัยเป็นการได้บุญได้บุญได้บุญนะคะ แต่ในเมื่อเราให้อภัยเขาแล้วครั้งแล้วหนึ่งครั้ง ก็แล้วสองครั้งก็แล้ว สามครั้ง ก็รู้สึกว่าเขายังไม่รู้สึกเพราะฉะนั้นแล้วการให้อภัยของเราก็คงจะไม่มีประโยชน์นะคะ ถ้าครั้งหนึ่งสองครั้งเราให้อภัยเขาแล้วเนี่ยเขายังไม่รู้สึกถึงว่าเราให้อภัยเขา ครั้งสามเขายังทำอีก เราก็ให้คิดเลยว่าอย่าให้อภัยเขาเลยเพราะว่าให้ไปก็ไร้ประโยชน์นะคะนะถ้าครั้งหนึ่งครั้งสองเขารู้สึกว่าอุ้ยฉันทำผิดนะขอโทษนะอะไรเงี้ยเราก็ให้อภัยเขา นะแต่ถ้าว่าครั้งสองครั้งสามแล้วเนี่ยยังไม่รู้สึกอะไรเลยก็แสดงว่าเขาไม่ใช่ธรรมดาแล้ว เราจึงไม่ต้องให้อภัยเขาเลยมันไม่ใช่ความผิดของเรา เหลือเวลาอีกไม่นานแล้วสำหรับคนร้ายและคนที่ทำร้ายเรา แม่คนเมื่อกี้เข้ามาว่าเลยไม่นานนะคะ คนเมื่อกี้เข้ามาว่าเลยเวลาอีกไม่นานจ้ามาสั่นป้าก็เลยจัดให้ค่ะใช่ค่ะกรรมกำลังทำงานค่ะ กรรมกำลังทำงานกับคนที่ทำคนบริสุทธิ์ รู้ไหมทำไมเราถึงเป็นอย่างนี้อยู่เขาบอกว่าทำไมเป็นผู้ร้ายให้มันอยู่สบายสบาย ผู้ร้ายเพราะคุณยัดเยียดให้ไง โอ้ยยุ่งนี่ก็ได้เนาะ ใครก็ไม่รู้ยัดเข้ามาเนี่ย นะ คนเราถึงจุดหนึ่งอ่ะเหมือนที่เขาบอกว่า หมาถ้ามันโดนรังแกบ่อยๆทุกคนจะมองเราเป็นหมานะเป็นสัตว์สังคมอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ถ้าเวลามันจนต่อแล้วมันไม่ทำอะไรผิดเนี่ยนะมันก็สู้หลังชนฝาเหมือนกันเนาะ หลายอย่าง
อันนี้มันต้องใช้ตัวนี้หนึ่งอัน
อยากกินทุเรียนป้าว่าสันเบิดแล้วมั้งนี่ เบิดแล้วแบ่งใส่แบ่งครัวกันเลยเบิด
เหลือสองอันที่ไม่ได้ใช้
เราก็จะบอกเลยนะคะว่า
ได้พ่อสองอัน
ถึงเป็นญาติเราก็จะไม่ละเว้นเหมือนกัน
มันก็เหมือนเหมือน
อภัยในส่วนที่เราอภัยได้ค่ะทุกคนแต่ในเมื่อเราให้อภัยครั้งแล้วครั้งเล่ายังไม่สำนึกแสดงว่าบุคคลนั้นไม่รู้จัก คุณงามความดีเลยนะคะแล้วก็ ปล่อยเขาไปไม่ได้หรอกนะ